สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Ragnarok X Next Generation ด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง SKYNOIZ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็อยู่กับตัว Hunter ของผมนะครับตอนนี้ก็เลเวล 89 แล้วนะครับ job ก็จะ 70 แล้วนะฮะก็ใกล้เปลี่ยนคลาส3ได้แล้วนะฮะเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะย้ายจากตัว Hunter ตัวนี้ของผมนะไปเป็นนินจาสายเวทนั่นเองนะครับผมอยากเล่นเซิร์ฟนี้มากกว่านะครับก็คือโซนวาคิลี่นั่นแหละเพื่อนตลาดมันค่อนข้างจะซื้อง่ายขายคล่องนั่นเองนะครับและของค่อนข้างจะถูกด้วยนะครับสำหรับของทองตัวนินจานะเพื่อนอย่างเช่นดาวกระจายตัวนินจานะครับก็อยู่ที่ 40,000 กว่าๆเองนะก็คืออันนี้นะครับเห็นไหม40,000 กว่านะโคตรถูกเลยนะครับเพื่อนเก็บ diamond แค่ 2 เดือนก็ได้แล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะประดับอิงก็เช่นกันนะครับอยู่ที่ 45,000 เองนะแล้วก็การ์ดค่อนข้างจะถูกด้วยนะครับก็ตัดสินใจแล้วแหละมาเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับจะได้อัปเดตของให้เพื่อนดูอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟวาคิลี่นะครับตลาดมันขายง่ายอยู่แล้วไงจะได้หาคิตันมาอัปเดตของให้เพื่อนดูอย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมแล้วก็ของตัว hunter ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะย้ายไปนินจาสายเวทนะครับแต่คงไม่ได้ใช้หรอกเพื่อนๆก็คงต้องย่อยทิ้งหมดนี่เลยนะครับเพราะว่ามันคนละสายเลยไงนี่มันใช้เป็น P Pen นะครับที่ผมใส่อยู่นะแต่ส่วนนินจาสายเวทนะครับก็จะใช้เป็น M Pen นั่นเองนะครับคงไม่ได้ใช้นะครับก็คงต้องย่อยทิ้งหมดนี่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคิดตันผมมีแค่ 300,000 กว่านะเพื่อนๆทำของได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับก่อนที่เราจะย้ายไปเป็นนินจาสายเวทนะเราต้องไปเปลี่ยนเพศกันก่อนนะครับเพราะว่านินจาสายเวทมันต้องเป็นเพศหญิงไงเพื่อนๆไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเพศกันเลยนี่นะครับคูปองเปลี่ยนเพศ 35,000 กดซื้อไปครับเดี๋ยวเราไปหา NPC เปลี่ยนเพศกันครับผมอยู่ที่เมืองพอนเทล่านะวาร์ปไปเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า NPC เปลี่ยนเพศแล้วนะเพื่อนๆกดเปลี่ยนเพศไปเลยครับผมโอ้เลือกทรงผมได้ด้วยเดี๋ยวขอเลือกทรงผมสักครู่นึงนะผมสั้นก็เฟี้ยวดีนะเพื่อนๆนี่นะครับผมขอจบที่ทรงนี้แล้วกันนะเหมาะกับนินจาดีนะครับผมก็เลือกเป็นสีขาวแล้วกันขั้นตอนต่อไปครับดวงตาครับอันนี้แล้วกันนะครับเลือกเป็นสีแดงนะเพราะว่าชอบนะครับขาวแดงกดเปลี่ยนเพศไปเลยครับผมกดไปครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเพศหญิงเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนี่ผมถอดชุดออกหมดแล้วนะครับมีชุดอะไรที่เราใส่ได้มั่งเนี้ยส่วนใหญ่เป็นชุดผู้ชายด้วยนี่ฮะชุดก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่าครับผมไปเลยเวลาเดินโคตรอลามอะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึง NPC เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับเราก็กดเปลี่ยนอาชีพกันเลยฮะเราเลือกเป็นนินจาสายเวทนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นนินจาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาอัพค่า status กันก่อนนะเดี๋ยวผมจะลงอิงเหมือนเดิมนะครับคือลงอิงหมดเลยนะกดไปยาวๆครับผม เรียบร้อยครับตันแล้วฮะยืนยันไปฮะของไม่มีอะไรใส่ได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอใส่ชุดแฟชั่นก่อนแล้วกันสวมใส่ไปครับเหมือนเดิมนะอันนี้ผมยังไม่ได้เอาการ์ดออกนะครับการ์ดยังเป็น P-Pen อยู่นะครับนี่เซตวาใส่ได้เพื่อนๆโอ้อันนี้ดีหน่อยนะครับไม่ต้องหานะส่วนอาวุธกับประดับเราต้องทำใหม่นะฮะอันนี้เดี๋ยวไป craft ของฟ้าใส่ก่อนแล้วกันตอนนี้เราก็อัพค่า status เสร็จแล้วนะฮะส่วน skill เดี๋ยวผมค่อยอัพนะหลังทำของแล้วนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ค่าลดไล่ของมันไงว่ามีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปทำของกันเลย warp ไปที่เมืองพอนเทล่าก่อนแล้วกันนะ เหรียญผมมี300กว่าผมจะสุ่มตู้ดีกว่าไหมเนี่ยเผื่อได้ดาวกระจายนะฮะจะได้ไม่ต้อง craft เลยนะแต่ถ้า craft มันก็ถูกนะเวล40ใช้20เหรียญเพื่อนๆกด10ครั้งไปเลยครับเผื่อได้ดาวกระจายนะสีฟ้ามานี่ฮาเลยนะครับไม่ต้อง craft ด้วยนะ ไม่ได้ครับขยะครับเพื่อนๆกดไปอีก10ครั้งครับ รูดไปฮะ ไม่มาเลยฮะโอ้ได้แต่ของอาชีพอื่นย่อยทิ้งครับเพื่อนๆรออะไรครับ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้กันต่อครับกดไปครับ10ครั้งสุดท้ายแล้วรูด ขออาวุธสีฟ้าไม่อาวุธก็ประดับได้ไหม นี่ได้ประดับยิงมาครับเรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้1ชิ้นแล้วเราไปย่อยต่อแล้วก็มาสุ่มอีกรอบนึงไหมน่าจะได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปย่อยสักครู่นึงละกันดูแล้วเราต้องคราฟแล้วแหละอาวุธอ่ะเพื่อนๆ กดย่อยทิ้งไปเลยละกันเพื่อนๆกดไปครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้กันต่อฮะเผื่อได้ดาวกระจายสีฟ้าบ้างนะเวล40ก็ยังดีนะครับตอนแรกผมก็จะย้าย off กับย้ายอัปเกรดนะครับแต่มันต้องใช้ diamond ไงดูแล้วค่อนข้างจะไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวผมเริ่มทำใหม่ดีกว่านะเรามาสุ่มกันต่อเลยครับน่าจะได้5ครั้งนะ10รอบกดไปครับ เผื่อได้ดาวกระจายสีฟ้ากับประดับอิงบ้างนะครับผมกดไปครับ ประดับอิงครับอีกข้างหนึ่งเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ดีหน่อยนะเหลือแค่ดาวกระจายสีฟ้านะครับ กดไปอีก10ครั้งครับผม ไม่มาครับมาธนู กดไป มันขึ้นเวล50แป๊บเดียวนะครับของมันถูกอยู่แล้วไง ขอแค่มีของฟ้ามาตีบวกก็พอแล้วครับตอนนี้ ดาวกระจายไม่โผล่เลยครับประดับยิงโผล่รัวเลยรอบสุดท้ายแล้วฮะถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปคราฟแล้วนะ มาไหม ไม่มาด้วยครับเพื่อนๆดูแล้วต้องไปย่อยก่อนนะไปเดี๋ยวเราไปสืบทอดประดับฟ้ากันก่อนดีกว่านะอันนี้ผมก็จะสืบทอดก่อนนะฮะเพื่อนๆมันจะสืบทอด refine ไม่ได้นะครับมันได้แค่อัปเกรดกับ enchant นะฮะเพื่อนๆอันนี้ก็ยังดีนะครับ refine ไม่ยากหรอกเพื่อนๆแป๊บเดียว เดี๋ยวของทองทั้งหมดผมก็ย่อยทิ้งเลยแล้วกันเราจะได้เผื่อมีเหรียญไปสุ่มด้วยนะฮะสุ่มรัวๆครับคลิปนี้จะได้ประหยัดคิดตันนะฮะ กดย่อยไว้ก่อนครับอะไรที่ไม่ใช้ผมย่อยหมดเลยนะ ในอนาคตผมใส่อาวุธทองอยู่แล้วนะครับแค่ 40,000 กว่า diamond เองนะเพื่อนๆเก็บตังค์แป๊บเดียวนะฮะ เพราะว่าโซนนี้มันขายของง่ายอยู่แล้วนะครับ บวก4ต้องทำใจนะครับต้องย่อยทิ้งอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับไอเหรียญ mini boss ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปสุ่มตู้กันนะสำหรับเหรียญ mini boss นะฮะเพื่อนๆ ส่วนทาริสผมเดี๋ยวย่อยที่หลังนะครับเดี๋ยวเราต้องสืบทอดก่อนนะ กดย่อยไปครับผม สุ่มตู้กันต่อครับขออย่างเดียวนะครับอยากได้แค่อาวุธฟ้าเท่านั้นเองนะตอนนี้เวล40ก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้น50แป๊บเดียวนะฮะได้อีก2รอบครับเพื่อนๆกดไปครับ รูดครับผม ดาวกระจายสีฟ้ามาฮะ เรียบร้อยครับมาครับเวล40ครับเพื่อนๆต้องการแค่นี้เองครับตามจริงผมย่อยแล้วก็เอามาสุ่มต่อก็ได้นะสุ่มได้1ครั้งนะครับสำหรับประดับทองนะจัดเลยไหม เหรียญ mini boss มาอยู่ 4,000 กว่า ถ้าได้อิงมาหรือว่าทาริสมานี่โคตรคุ้มเลยนะ กดเลยไหมครับไหนๆก็ย่อยมาได้เหรียญแล้วไงกดไปครับ1ครั้งครับอย่าไปเสียรายครับ เดี๋ยวผมเก็บมาสุ่มต่อนะขอให้ได้ของดีนะครับครั้งเดียวนะ กดไปครับ ขอประดับทองสวยๆครับปึ้ง ขยะครับผมโอ้ยโคตรเกลือเพื่อนๆใช้ 2,900 อ่ะถ้าย่อยก็คงไม่พอนะครับย่อยได้270โอ้ยคุ้มไหมเนี่ย กดย่อยไปครับเรายังเหลือย่อยทาริสอีกอย่างหนึ่งนะฮะผม เราไปสืบทอดก่อนนะครับทาริสผมใส่เป็นทาริสเจาะดีกว่านะเพื่อนๆเดี๋ยวขอซื้อทาริสเจาะสักครู่นึงนะฮะ เราต้องเริ่มตีบวกใหม่ด้วยนะประเด็นอะ มาสืบทอดกันฮะ ผมบอกไว้แล้วนะครับทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะเพื่อนๆย่อยทาริสทิ้งเลยฮะ
Inlay cards, put some sockets in your equipment. Leave it to me.
เหรียญ mini boss ผมมีเท่าไหร่เนี่ยพอสุ่มอีกไหมครับ 2,000 มันใช้ 2,900 นะครับไม่พอเพื่อนๆของก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับเหมือนเราต้องมาเริ่มทำใหม่หมดนะเพื่อนๆอันนี้อยู่ที่300ตัวเท่าไหร่ครับ 70,000 150ก่อนดีกว่า กดไปครับ150ตัว 30,000 ฮะทำไงได้ครับตัดสินใจมาแล้วนะเพื่อนๆต้องไปให้สุดนะครับ ถึงงบประมาณเราจะน้อยก็เถอะเพื่อนๆสู้ตายครับ
Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
อีกหน่อยเดียวก็จะตันแล้วนะไปกดไปเลยครับ50ตัว จะได้ทีเดียวนะครับเหลือ 200,000 คิตตันแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะครับงบเราตอนนี้ยังไม่ได้การ์ดเลยนะฮะ ตีบวกเราก็ยังไม่ได้ตีบวกด้วยแหละเพื่อนๆ
Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like.
เหลืออีก 4เวล เองนะครับ เหลืออีก4เวล38ก้อนเพื่อนๆน่าจะได้อยู่นะ
<laughs> Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just.
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมต้องคาบหินตีบวกก่อนนะเพื่อนๆ500เท่าไหร่ครับเนี่ย 40,000 ครับกดไปครับ500ตอนนี้คิตตันของผมเหลือที่ 160,000 เองนะใกล้หมดแล้วนะครับ100ก้อนเพื่อนๆกดไป ขอแค่บวก4หมดก็พอแล้ว บวก1มันติดอยู่แล้วนะครับ กดรัวครับทาริสบวก3แล้วครับบวก4ไปครับทาริสบวก4ไปครับทาริสบวก4ครับ โอ้โหไม่ติดเลยครับทาริส ขอเปลี่ยนแนวก่อนแล้วกันนะ ผมอยากได้แค่ค่ารถไล่แค่นั้นเองครับตอนนี้ บวกประดับก่อนดีกว่านะครับ100ก้อนจะได้แค่นี้ไม่ได้นะเพื่อนๆทาริสบวก4ครับ เรียบร้อยครับทาริสบวก4ครับเพื่อนๆมาบวกประดับกันต่อ ติดยากด้วยสิครับประดับอ่ะ โอ้แตกรัวเลยครับ บวก3แล้ว โหหมดแล้วครับ โคตรไวอะไรครับเนี่ย มาบวกอาวุธกันดีกว่าครับ500ก้อน 40,000 กดไปครับ stamina ก็จะหมดด้วยนะประเด็นอ่ะ เดี๋ยวหาขวด stamina สักครู่หนึ่งนะครับกดใช้ไปครับให้หมดเลย46ขวด 2,700 มาเดี๋ยวเรามาหลอมกันต่อครับ มาบวกอาวุธกันต่อนะเพื่อนๆไม่รู้จะได้สักเวลเท่าไหร่นะครับ บวก2ไม่ติด บวก2ครับ บวก3เพื่อนๆกดไปครับ บวก3ครับอีกเวลเดียวบวก4ขอเปลี่ยนแนวสักครู่หนึ่งนะครับมากดกันต่อบวก4ครับผมอาวุธ ขอบวก4แค่นั้นเองเพื่อนๆไม่ต้องการอะไรเยอะแยะนะครับกดไปครับ แต่ครับผมอยากได้อ่ะบวก4ให้หน่อยได้ไหมครับกดไปอีก500ก้อนครับ อุ้ย 5,000 5,000 เกิน500พอครับ อีก 40,000 ครับเหลือ 70,000 กว่าคริสตัลแล้วนะใกล้หมดแล้วนะครับงบเรา ตอนนี้การ์ดก็ยังไม่ได้นะครับผมตอนนี้ผมทำหินอัปเกรดอาวุธไม่ได้แล้วนะครับได้แค่ประดับนะ กดประดับไปก่อนก็ได้ครับถ้างั้นนะเอาแค่ประดับบวก4ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าทาริสเราบวก4ไปแล้วไงเหลือแค่ประดับฟ้าบวก4นะครับ ไปกดกันต่อครับผมตอนนี้บวก3 2อันแล้วนะ ขอแค่บวก4ครับกดไปครับ โอ้แตกยับเลยครับเพื่อนๆ เหลือแค่อย่างละคลิกเองนะติดบวก4ให้หน่อยไม่ได้หรอ ลงทุนย่อยของทองขนาดนี้แล้วนะเพื่อนๆ อันนี้บวก2อยู่เลยครับกดไปครับบวก3บวก4ต่อเลยครับ บวก4ครับ โอ้ยยากเกิน โอ้โห ไม่มาเลยครับเพื่อน โอ้โหยับเลยครับ บวก4แล้ว ขออีกอันเดียวบวก4เนี่ย ขอแนว1แล้วกัน ได้คลิกสุดท้ายเองนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับสวยงามครับบวก4หมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เหลือแค่อาวุธบวก4นะครับประเด็นคือผมต้องเปลี่ยนออฟแมวให้มันเป็นอิงด้วยนะครับตอนนี้มันเป็นเด็กอยู่ไงมันไม่ได้ใช้นะครับผมเอาไงต่อดีครับเนี่ยเดี๋ยวคราฟหินออฟแมวก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนออฟได้หรือเปล่านะเพื่อนตอนนี้มันเป็นเด็กเวล10หมดแล้วนะเราจะเปลี่ยนเป็นอิงเวล10กันนะครับ หลักเวล10ยากเกิน หินออฟแมวได้ต้อง96ก้อนนะครับ ได้2กล่องด้วยนะเดี๋ยวเราไปย้ายออฟแมวกันดีกว่าฮะผมแลกมา2กล่องนะฮะเพื่อนกดไปครับก็เกือบ200ก้อนอยู่นะหวังว่าจะย้ายออฟแมวไปอิงได้สักหวังว่าจะย้ายออฟแมวไปอิงได้สักหลายแถวอยู่นะฮะแต่ก็ค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวล10แล้วนั่นเองนะฮะเพื่อนๆผมยังไม่ได้ปลดเวล11นะครับ ขี้เกียจทำนั่นแหละมาเดี๋ยวเรามาย้ายออฟกันต่อครับ
Odin will guide you.
ยังดีนะเซตวามันใส่ด้วยกันได้นะฮะ ลักมาขออิงได้ไหมอ่ะ อิง10ครับ1แถวแล้ว โอ้อิง9เพื่อน อิง10ครับ2แถว อิง9อีกแล้ว อิง10ครับ3แถว อิง9ครับ อิง9อ่ะเพื่อนๆอยากได้อิง10อ่ะ อิง10ครับ คงไม่ได้แล้วแหละเพื่อนๆเหลือแค่21ก้อนนะครับ ไม่ได้แล้วครับ ได้แค่4แถวเองนะครับสำหรับ EP นี้นะเพื่อนๆของก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับคงทำต่อไม่ได้แล้วนะส่วนการ์ดก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับไปย่อยทิ้งแล้วสุ่มการ์ดกันต่อไหมเดี๋ยวผมนำเข้าก่อนนะ ส่วนการ์ดธาตุเราน่าจะได้ใช้นะเพื่อนๆอันนี้ผมขอใช้การ์ดธาตุไปก่อนนะครับสำหรับประดับนะ เพราะว่านินจาก็ใช้ skill ไฟอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นธาตุไฟนะ การ์ดที่เหลือผมไม่ได้ใช้แล้วนะเพื่อนๆ ย่อยทิ้งเลยครับ กดย่อยทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปสุ่มตู้ได้มั่งนะเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเรามีเหรียญสุ่มการ์ดก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดกล่องอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มการ์ดกันต่อดีกว่านะเผื่อได้การ์ดดีๆมาใส่มั่งนะครับนี่พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วนะก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆกล่องผมอยู่ไหนครับเนี่ย หาต้องนานนะครับกว่าจะเจอ ผมลืมไปนะครับว่าการ์ดมันอยู่ในส่วนหัวอีก2ใบนะครับ Key Damage Bonus นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะเพื่อนๆ แต่ผมต้องถอดการ์ดออกมาก่อนไง เดี๋ยวเรามาถอดการ์ดแล้วก็ย่อยทิ้งเลยฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง แล้วผมขอเอาไปยัดสมุดใบหนึ่งนะครับผม โอ้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับถอดให้หมดเลย ไปย่อยให้หมดเลยครับเพื่อนๆกดไปครับ บอกเลยนะครับเหรียญโคตรเยอะเพื่อนๆ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ดกันดีกว่าเผื่อเราจะได้การ์ดที่เราใช้ได้บ้างนะครับคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะเอาเป็นการ์ดช่วงเริ่มต้นก่อนไหมเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกนะครับถ้าเป็นการ์ดสูงกว่านี้มันใช้แพงไงแล้วโอกาสที่จะได้การ์ดที่เราใช้มันค่อนข้างจะยากด้วยนะครับนี่ก็สุ่มการ์ดระดับประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก็คือใช้แค่150เหรียญนะครับต่อครั้งนะผมสุ่ม10ครั้งเลยละกันเพราะว่าสุ่มการ์ดที่มันดีกว่านี้มันสุ่มได้แค่ไม่กี่รอบไงแล้วโอกาสที่ได้การ์ดที่เราจะใช้มันค่อนข้างจะยากนะครับ กดไปครับ10ใบครับปึ้ง ทีเพนครับไม่ได้ใช้ครับได้ตัวนี้นะครับใบหนึ่งที่เราใช้ได้นะครับ ที่เหลือใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ได้แค่ใบเดียวเองนะมาสุ่มต่อครับ อีก10ใบครับ รูดไปครับผม อันนี้จะใช้ก็ใช้ได้นะครับเพิ่มค่า H อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับอาวุธนะครับใช้ทดแทนไว้ก่อนได้นะไม่มีอะไรใช้ได้เลยครับเพื่อนๆใช้ได้แค่การ์ดอาวุธอันเดียวนะครับลดค่า H 3% ใช้ทดแทนไว้ก่อนละกันนะครับไม่มีการ์ดแล้วนะ กดไปครับมาสุ่มได้อีก10รอบนะครับเพื่อนๆกดไปครับ รูดครับหวังว่าจะได้การ์ดที่เราใช้ได้มากนะ ไม่น่ามีนะครับรอบนี้ ไม่มีการ์ดอะไรใช้ได้เลยครับเพื่อนๆสุ่มใบละ600เหรียญมั่งกดไปครับ ไม่ได้ใช้ครับพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการ์ดนะเพราะว่าโอกาสที่จะได้การ์ดที่เราใช้ค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าขาดแค่การ์ดอาวุธอย่างเดียวไงส่วนการ์ดชุดผมก็ครบแล้วนะครับสำหรับการ์ดนะเหลืออัพ skill อย่างเดียวนะครับขอย้ายไปหุ่นฟางสักครู่หนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆขอเลือกมอนที่ผมตีอยู่ประจำนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงผมต้องจับใหม่ด้วยสิประเด็นนะครับมาเริ่มอัพ skill กันดีกว่าครับใครจะอัพตามก็ได้เลยนะอันนี้ก็อัพตันไปเลยนะครับใครดูไม่ทันก็ stop เอานะเพื่อนๆนี่ผมจะไม่อธิบายนะครับสำหรับ skill นะ เพราะว่าผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ดู CC คงที่เอานะว่าเพื่อนอัพได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้อัพได้แค่เวล4นะครับ ส่วน passive ดาวกระจายนะครับ อัพตันไปเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ได้แค่เวล4เหมือนกันนะครับ นี่ดาวกระจายก็อัพตันไปเลยนะครับ อันนี้ก็อัพตันไปเลยนะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้น่าจะได้แค่เวล4นะครับ กิลนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าไม่ได้ลง KVM แล้วก็หนีนะเพื่อนๆ แต่ก็อัพติดไว้นะครับ เอาไว้ลง KVM นะ อันนี้ก็ได้แค่เวล4นะครับ เพราะว่าค่าเฮดผมมันไม่พอนะ skill พวกคันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าอัพไปเผื่อเฉยๆนะครับ skill ที่ผมอัพก็จะประมาณนี้นะครับ ใครดูไม่ทันก็แคปหน้าจอนะเพื่อนๆ ไม่อธิบายแล้วนะครับ อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะ ก็ดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราล่า skill มาใส่กันครับ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก skill น้ำก่อนนะเพื่อน แล้วก็ต่อด้วยไฟนะครับ ไม่สิ ต่อด้วย skill นี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย skill ไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายฟ้าเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ส่วนตัวนะครับผมจะใช้เป็นดาวไฟนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็ skill ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ลง KVM กับลาบอสนะครับเพื่อนๆ skill ฟาร์มก็ประมาณนี้นะ แล้วก็กด auto หมดเลยนะครับสำหรับ skill นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาลอง skill กับซอมบี้กันครับ skill ไม่เข้าเลยครับตอนนี้ เพราะว่าของผมมันยังไม่โหดด้วยนะครับ ของมันยังไม่ตรงกับอาชีพด้วยไงตอนนี้ ของต้องทำอีกเยอะเลยนะครับ ก็การฟาร์มก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอาวุธเงาเรายังไม่ได้ปลดไง เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดอาวุธเงาไง damage ก็น้อยด้วยนะ damage ตอนนี้แค่เท่าไหร่เอง damage ตอนนี้แค่ 7,000 เพื่อนๆ โอ้โหโคตรน้อยบอกเลย ต้องทำอีกเยอะนะครับสำหรับตัวเนี้ย แล้วต้องหาการ์ดใหม่มาใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าการ์ดตอนนี้มันใส่การ์ดกากๆอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ต้องทำอีกเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเติมนี้นะครับของมันขายง่ายอยู่แล้วไง หาค่อนข้างจะง่ายนะครับสำหรับคริสตัลนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กดออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาอัปเดตของอีกเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาคริสตัลทำของก่อนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ของประมาณนี้แล้วนะครับ ต้องทำอีกเยอะเลยนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้รู้วิวัฒนาการของนินจาตัวนี้นะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาไปทำของสักครู่นึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't